สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่ก็ยังมีเมนูปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกตัวเดิมเหลือๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมึกผัดน้ำพริกเผากันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเนื้อหมึกนะคะ เนื้อหมึกแม่มี่ก็เอาไปบ้างแล้วก็หั่นนะคะ มาอันนี้แม่มี่เตรียมไว้สำหรับทาน2คนนะคะ ทาน2คนแล้วก็ ใช้ในส่วนครีบค่ะ แล้วก็กลางตัวนะคะ บ้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่มี่เอาให้ดูนะคะ ตัวที่แม่มี่บ้างแม่มี่บ้างจะบ้างแบบนี้นะคะ ไม่หนาไม่บางบ้างแต่ว่าบ้างยาวบ้างใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อมันเดี๋ยวเนื้อมันเหนียวนะคะ ในการผัดก็เดี๋ยวก็จะสุกช้าค่ะ จากนั้นนะคะก็มีโหระพาค่ะ โหระพาในสวนบ้านเราเองนะคะ เราก็ไปเก็บมานะคะ พี่น้อยเป็นคนปลูกค่ะ จากนั้นก็หอมแดงแม่มี่ใช้หอมแดงใหญ่นะคะ2หัว ถ้าบ้านไหนมีหอมหัวใหญ่ก็ใช้หอมหัวใหญ่ได้นะคะ กระเทียมทุบค่ะ กระเทียมทุบ7กลีบนะคะ แล้วก็แม่มี่ใช้พริกนะคะ จินดาแดงซอยนะคะ ก็เลขมงคลนิดนึง9เม็ดนะคะ มีต้นหอมค่ะ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผา2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำตาลอีก1ช้อนชานะคะ น้ำพริกเผาถึงจะหวานนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีน้ำตาลเพื่อตัดรส อีกนิดนึงอะค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุง หมึกผัดน้ำพริกเผากันเลยนะคะ อันดับแรกแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ พอน้ำมันร้อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมแม่มี่ใช้ระบบทุบนะคะ หอมแดงค่ะ จากนั้นก็พริกเลยนะคะ เราจะผัดแบบรวดเร็วค่ะ พอให้เครื่องพวกกระเทียมพริก หอมแดงหอมๆหน่อยนึงนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะลงหมึกเลยค่ะ ลงหมึกแล้วหมึกสุกไวนะคะ แม่มี่จะตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล1ช้อนชาไม่หวานมากนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทานหวานใส่ทีหลังได้ค่ะ นะคะ นี่นะคะ พอหมึกเริ่มกระชับตัวแล้วนะคะ แม่มี่ก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยค่ะ ยากนิดนึงนะคะ เราจะใช้น้ำ เป็นตัวช่วยนิดนึงนะคะ น้ำก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ1หรือ2ช้อนโต๊ะได้นะคะ 2ก็ได้ค่ะ แม่มี่ใส่น้ำไป2นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะมีใบโหระพากับต้นหอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้ตัวเขาเข้ากันนะคะ แม่มี่จะขอชิมรสนิดนึง หมึกกรอบมากค่ะ น้ำพริกเผาก็เข้าเนื้อด้วยนะคะ นี่นะคะ รสชาติเข้าเนื้อแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงโหระพานะคะ ไม่งั้นน้ำมันจะแห้งไปแม่มี่จะเติมน้ำลงไปอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็โหระพาเลยนะคะ เราจะผัดให้ผักสลบนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโหระพาจะดำนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะแม่มีปิดแก๊สเลย เสร็จแล้วค่ะ หมึกผัดน้ำพริกเผาของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมึกผัดน้ำพริกเผาของแม่มี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็จะมีความเผ็ดนะคะ ความเผ็ดเค็มนิดๆหวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นอ่อนน้ำพริกเผานะคะ นี่ค่ะ การที่เราบั้งหมึกแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้ เนื้อน้ำพริกเผานะคะ เข้ากับ เนื้อหมึกได้ง่ายนะคะ เคี้ยวไปก็ฟินไปกับเนื้อหมึกกับน้ำพริกเผานะคะ นี่ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ